เรื่องของตัวเทรนด์สินเชื่ออย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไว้นะครับว่าเวลาเรา projection เรื่องของสินเชื่อเนี่ย เราจะดูคูณกับตัว GDP แล้วแต่ว่าภาวะเศรษฐกิจตรงโซนนั้นจะมากน้อยแค่ไหนอาจจะคูณด้วยแบบ
ครับ
1 1.5 แล้วแต่นะครับอันนี้คือเป็นภาพของการที่จะไปเป็น projection ของ loan growth ว่าจะ growth กี่เปอร์เซ็นต์นะครับในเนี้ยเราก็ต้องย้อนกลับมาถ้าเกิดเราใช้มุกเดิมคือเอาภาพของการยืนพื้นด้วย
ครับ
GDP คูณด้วย ratio หนึ่งที่คิดว่าเหมาะสมณสถานการณ์นั้นๆเนี่ย ปัจจุบัน GDP มีdownside ไหมก็ต้องตอบว่าแอบมีเหมือนกันนะครับตอนนี้คือตั้งแต่ต้นปีอะ
อืม
GDP ไทยคือวางกันทุก House เนี่ยเฉลี่ยสักประมาณ 2.5 จนถึง 3% ภาครัฐอาจจะ bullish นิดนึงภาครัฐอาจจะวางไว้ที่3กว่าๆนะครับแต่ด้วย House View ต่างๆเนี่ยผมว่าอยู่ในกรอบนี้แหละ2กลาง2ปลายนะครับแต่พอเราเจอภาวะของตัวไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ยังไม่ได้กระเตื้องกลับขึ้นมามากนักหรือว่าสัญญาณแผ่นดินไหวสัญญาณของตัวทรัมป์ตอนนี้ก็ยังมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงมากเนี่ย downside ของตัว GDP ต้องยอมรับว่ามีครับซึ่ง
อืม
ถ้าเกิดทรัมป์เล่นรุนแรงมากอย่างที่เราเคยเห็นคน projection มาเนี่ยเห็นว่า downside มันอาจจะกด GDP ไปที่สักประมาณเกือบๆ 1% สมมุติวางกันที่2กว่าๆ2
ครับ
2กลางๆอาจจะเป็นที่1กลางๆ1ปลายๆนะครับสำหรับตัว
อืม
GDP ปีนี้ก็เป็นไปได้แต่เบื้องต้นเนี่ยต้องบอกว่าทุกอย่างก็ยังคงมีความไม่แน่นอนกับฝั่งของตัวเศรษฐกิจโลกฝั่งของตัวทรัมป์อยู่ในเนี้ยด้วยคีย์นี้ก็ต้องบอกว่าความเสี่ยงมีไหมมีซึ่งถ้าเกิดความเสี่ยงลดลงไปเนี่ยจังหวะของ
ครับ
ratio การคูณของ factor การคูณเนี่ยไม่ได้คุ้นอยู่แล้วถ้าเกิดภาวะเศรษฐภาพตลาดแบบนั้นเป็นภาวะความเสี่ยงในเนี้ยมีแต่ทรงกับลงนะครับอีก
อืม
factor นึงคือ GDP มีแต่ลงไม่ทรงด้วยซ้ำไปผมว่า
อืม อืม
ลงมากลงน้อยในเนี้ยต้องยอมรับว่า
อืม
ถ้าเกิดพูดอย่างเงี้ยคือเอา2ตัวมาคูณกันน่ะคือสัญญาณของตัว สินเชื่อ growth เนี่ยอาจจะ
ครับ
ยังมีโอกาสในการหดตัวต่อในช่วงสั้นๆนะครับ